ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil มีนักเรียนมัธยมปลายนะครับย้อนเวลากลับมาปีพ.ศ. 2546 โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ และเธอตัดสินใจมาหยุดยั้งฆาตกรต่อเนื่องที่จะฆ่าน้องสาวของเธอนะครับแล้วเธอจะสามารถหยุดได้หรือไม่กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Time Cut หนังเรื่องนี้เปิดตัวในวันที่ 18 เมษายน ปีพ.ศ. 2003 นะครับในเมืองเล็กๆที่ชื่อว่าวิลลี่ที่นี่พาเราได้พบกับเด็กสาววัยรุ่นคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าซัมเมอร์เธอมาร่วมงานปาร์ตี้ของโรงเรียนมัธยมที่จัดขึ้นในโรงนาเก่าแห่งหนึ่งที่ทางเข้าเนี่ยเธอได้พบกับเพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่งที่เป็นเด็กเนิร์ดนะฮะที่ชื่อว่าควีนซึ่งเขาถืออั่งเปาสีแดงอยู่ควีนสังเกตเห็นความทุกข์ใจของเธอนะครับและตรงนี้ก็มีการเปิดเผยว่าซัมเมอร์เนี่ยเพิ่งสูญเสียเอมมี่เพื่อนสนิทของเธอไปนั่นเอง เธออธิบายว่าเธอมาที่นี่ค่ำคืนนี้เนี่ยเพราะว่าเธอกลัวที่จะอยู่บ้านคนเดียวนะครับในขณะที่ฆาตกรต่อเนื่องยังหลบหนีอยู่จากนั้นควีนก็พยายามยื่นซองจดหมายสีแดงให้กับเธอ แต่ทันทีนั้นมีผู้ชายอีกคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าเอธานเป็นอดีตคนรักของซัมเมอร์ครับเขามาถึงแล้วก็พาเธอไปทันที ต่อมาอีธานก็เรียกความสนใจจากทุกคนที่อยู่ในงานปาร์ตี้นะครับแล้วก็ยกเกี้ยวให้กับเพื่อนที่ตายไปแล้วของพวกเขาก็ได้แก่วันไบรอันแล้วก็เอมมี่ ปรากฏว่าเพื่อนที่ตายไปแล้วของพวกเขาเนี่ยถูกฆาตกรโดยฆาตกรต่อเนื่องคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อเรียกว่าสวิตลี่สลาเชอร์ และอีธานก็ได้อุทิศงานปาร์ตี้ครั้งนี้เพื่อเป็นเกียรติแด่เพื่อนที่จากไปของพวกเขา ไม่กี่วินาทีต่อมานะครับเราสังเกตเห็นใบหน้าของซัมเมอร์เนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าเธอไม่สบายใจ และเธอก็สงสัยว่าทำไมใครๆจะสามารถสนุกสนานได้หลังจากเหตุการณ์ที่น่าเศร้าเช่นนี้ในขณะที่เธอยังคิดถึงเอมมี่มากๆและจากนั้นอีธานก็ทำเครื่องดื่มหกใส่เสื้อผ้าของเธอโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับเรื่องนี้ทำให้เธอหงุดหงิดมากและเธอจึงรีบไปห้องน้ำเพื่อทำความสะอาด มาถึงตรงนี้นะครับก็มีตำรวจมาถึงที่งานปาร์ตี้และพยายามให้ทุกคนเนี่ยหยุดงานซะเนื่องจากมีการประกาศเคอร์ฟิวในช่วงดึกเพราะว่ามีฆาตกรที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้นั่นเอง ในขณะเดียวกันนะครับซัมเมอร์ยังคงอยู่ในห้องน้ำนะครับในขณะที่ทุกคนเนี่ยต่างก็ทยอยเลิกงานและกลับบ้านกัน และทันทีนั้นนะครับก็มีใครบางคนที่ถือมีดมาข้างหลังเธอใส่หน้ากากสีขาวพยายามที่จะฆ่าเธอนะฮะก็เลยทำให้เธอพยายามวิ่งหาทางออกแต่เธอกลับติดอยู่หลังรั้วในขณะที่ฆาตกรเนี่ยก็ตามเธอมาเรื่อยๆเมื่อไม่มีทางไหนจะไปแล้วนะครับซัมเมอร์จึงรีบไปที่โรงเก็บของที่อยู่ใกล้ๆอย่างไรก็ตามนะครับในขณะที่เธอพยายามซ่อนตัวอยู่ในโรงเก็บของเข็มขัดของเธอเนี่ยดันส่งเสียงกรุ้งกริ้งออกมาให้โจรผู้นั้นได้ยิน และก็เป็นไปตามอย่างที่คาดนะครับโจรคนนั้นสามารถหาเธอเจอและหลังจากนั้นชะตากรรมของเธอก็สิ้นสุดลง ต่อมานะครับฉากก็ตัดกลับมาอีก21ปีต่อมานะครับก็คืออยู่ในพ.ศ. 2024 แล้วนะครับเราจะได้พบกับตัวเอกของเราที่ชื่อว่าลูซี่ซึ่งเปิดเผยออกมาว่าเธอเนี่ยก็คือน้องสาวของซัมเมอร์นั่นเองนะครับ ตรงนี้ลูซี่ได้บอกว่าสวิลลี่สลาเชอร์ออกอาละวาดฆ่าคนต่อเนื่องเป็นเวลา 3 วัน ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 18 เมษายนปี 2003 และก็ไม่มีใครสามารถจับมันได้เลย แม้ว่าจะผ่านเวลามานานแล้วนะครับ แต่ครอบครัวของเธอก็ไม่ได้รับความคืบหน้าจากคดีที่เกิดขึ้นนี้ และพวกเขายังคงมีจิตใจที่ติดอยู่กับเหตุการณ์นี้เมื่อปี 2013 ลูซี่อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าเธอเกิดมาเพื่อเติมเต็มช่องว่างที่พี่สาวของเธอทิ้งเอาไว้ ในฉากต่อมาครับ เราเห็นลูซี่เข้าไปในห้องของพี่สาวของเธอ ซึ่งยังคงเหมือนเดิมทุกประการกับเมื่อ 21 ปีที่แล้ว ในไม่ช้าเธอก็ได้ยินเสียงเอียดอาร์จากพื้นไม้นะครับ และเธอก็ยกมันขึ้นมา เธอก็เห็นจดหมายหลายฉบับที่ซ่อนอยู่ข้างในนั้น เธอหยิบจดหมายฉบับหนึ่งออกมานะครับ ซึ่งเป็นคำเตือนสำหรับซัมเมอร์ว่าเธอจะต้องเสียใจกับบางสิ่ง และก็มีลายเซ็นของคนที่ชื่อว่าอี ในขณะนั้นแม่ของเธอก็เข้ามาในห้องนะครับ ก็เลยทำให้เธอต้องซ่อนจดหมายฉบับนี้ทันที หลังจากนั้นครอบครัวก็ออกจากบ้าน และปรากฏว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันครบรอบการเสียชีวิตของซัมเมอร์ ในขณะกินอาหารอยู่นะครับ ลูซี่ก็เปิดเผยกับพ่อแม่ของเธอว่า ตอนนี้เธอได้ตำแหน่งฝึกงานที่นาซาด้วย ซึ่งเธอจะต้องเดินทางไปกรุงวอชิงตันดีซีเป็นเวลา 3 เดือน อย่างไรก็ตามนะฮะพ่อแม่ของเธอเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยดีใจที่ได้ยินเรื่องนี้ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยต้องการที่จะปกป้องเธอและอยากให้เธออยู่เคียงข้างตลอดเวลา เนื่องจากการสูญเสียซัมเมอร์ไป 21 ปีที่แล้วเนี่ยเป็นเรื่องทำให้พ่อแม่รู้สึกว่าอยากจะดูแลเธอตลอดเวลาไม่ให้คลาดสายตา พ่อจึงแนะนำให้ลูกสาวไปทำงานที่บริษัทของพ่อแทน ซึ่งตอนนี้ก็กำลังพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆบางอย่างอยู่เช่นกัน ลูซี่ไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ แต่เธอก็ไม่อยากจะทะเลาะกับพ่อแม่ของเธอ โดยเฉพาะในวันที่ยากลำบากแบบนี้ หลังรับประทานอาหารเช้านะครับ ครอบครัวก็ไปเยี่ยมที่โรงนาที่ซัมเมอร์เนี่ยเสียชีวิต พวกเขาก็ได้ไปหาอนุสถานที่ที่สร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับซัมเมอร์นะครับ พ่อแม่ก็ทิ้งของขวัญไว้ให้กับซัมเมอร์ แล้วก็ถามลูซี่ว่าลูซี่เนี่ยเอามาด้วยไหม กลายเป็นว่าเธอไม่ได้เอาของขวัญมาด้วยนะครับ และเธอก็อ้างว่าเธอลืมมันไว้ที่รถ และเธอก็เดินจากไป เมื่อลูซี่เดินมาถึงที่รถนะครับ เธอก็พยายามถอดสร้อยคอของเธอออกเพื่อมอบให้เป็นของขวัญ แต่ทันทีนั้นเธอกลับได้ยินเสียงดังจากโรงเก็บของที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ความอยากรู้อยากเห็นจึงทำให้เธอเดินไปที่นั่น และสังเกตเห็นเครื่องจักรทำงานอยู่ข้างในกำลังส่งเสียงดัง และแล้วเมื่อลูซี่สัมผัสหน้าจอของเครื่องจักรนั้นนะครับ ระบบก็ตั้งค่าเป็นวันที่ 16 เมษายน ปี 2003 โดยอัตโนมัติ มีเลเซอร์คมๆพุ่งออกมาจากเครื่องจักรนะครับ และก็กระทบต่อกัน และเกิดเป็นประตูมิติบางอย่าง ทันทีที่เลเซอร์กระทบกันเนี่ย ลูซี่ก็ได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ เธอรู้สึกสับสนมากนะครับ เธอจึงเดินออกมาจากโรงเก็บของ และก็สังเกตเห็นว่าสภาพแวดล้อมรอบๆตัวเธอเนี่ยแตกต่างไปจากปกติมาก และโรงนาก็ไม่ใช่เป็นเพียงลานรกร้างอีกต่อไป อนุสาวรีย์ของพี่สาวเธอได้หายไปแล้วนะครับและเธอก็ไม่พบพ่อแม่อยู่แถวนั้นเลย เธอพยายามหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาพ่อแม่นะครับแต่รู้สึกว่าไม่มีบริการมือถือในเบอร์ของเธอ ลูซี่ตกใจมากแล้วก็เดินมุ่งหน้าไปที่เมืองและสังเกตเห็นป้ายอะไรบางอย่างเมื่อถึงจุดนี้นะครับเธอก็รู้ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นปี 2003 หลังจากนั้นลูซี่ก็มุ่งหน้าไปที่โรงเรียนของเธอนะครับซิวิลลี่ไฮสคูล เธอสังเกตเห็นว่าทุกคนแต่งตัวแตกต่างกันเมื่อเทียบกับสมัยของเธอ และพวกเขาก็ใช้เครื่องมือเก่าๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือว่าวิทยุฟังเพลงอะไรก็ตามแต่ในชีวิตประจำวันของพวกเขา และนอกเหนือจากนี้นะครับเธอยังตกตะลึงเมื่อเห็นซัมเมอร์พี่สาวผู้ล่วงลับของเธอไปแล้วนะครับอยู่ท่ามกลางฝูงชนอีกด้วย เธอเฝ้าดูอยู่ห่างๆดูพี่สาวของเธอคุยกับเพื่อนๆนะครับก็คือไบรอันและแวล ในขณะนี้อีธานก็เข้ามาหาเธอนะครับและพยายามที่จะเอาชนะใจเธอกลับคืนมาหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยได้เลิกลากันไปเมื่อเร็วๆนี้แต่ซัมเมอร์ดูเหมือนจะไม่สนใจที่จะคุยกับเขาเลย จากนั้นนะครับลูซี่ก็มุ่งหน้าไปที่ห้องแลบและก็พบกับครูสอนฟิสิกส์ของเธอแต่ครูคนนี้เนี่ยไม่รู้จักเธอนะครับเธอจึงแนะนำว่าเป็นนักเรียนใหม่ และทันทีนั้นลูซี่ก็ถามถึงความคิดของครูคนนี้นะครับเกี่ยวกับการเดินทางข้ามเวลา แต่ครูคนนี้กลับเปลี่ยนเส้นทางของเธอนะครับบอกว่าไปหาควีนแทนโดยบอกว่าควีนเนี่ยเป็นอัจฉริยะทางด้านฟิสิกส์ หลังจากที่ลูซี่ได้ไปเจอกับควีนแล้วนะครับเด็กเนิร์ดคนนี้ก็อธิบายว่าการเดินทางข้ามเวลาเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ดีเนื่องจากจะสร้างเอฟเฟกต์ลักลอกคลื่นอันเลวร้ายได้หลังจากนั้นลูซี่ก็เดินต่อไปนะครับเดินมาถึงที่โถงทางเดิน เธอสังเกตเห็นว่าอีธานไบรอันและผู้คนอีก 2-3 คนกำลังล้อมควีนไว้และกำลังลากเขาออกไปข้างนอก หนึ่งในนักเรียนเล่าว่าทุกปีรุ่นพี่จะโยนใครคนใดคนหนึ่งลงในแม่น้ำเพื่อเป็นประเพณี พวกอันธพาลพาควีนไปที่แม่น้ำใกล้ๆนะครับและก็กำลังจะโยนเขาลงไป ทั้งโรงเรียนรวมตัวกันมาเพื่อเป็นพยานในเรื่องนี้นะครับและก็ส่งเสียงร้องเชียร์และหัวเราะกันซัมเมอร์พี่สาวของลูซี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเช่นกัน ถึงแม้ว่าเธอจะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่อีธานทำนะครับแต่เธอก็ไม่สามารถที่จะหยุดเขาได้ ในขณะเดียวกันครับลูซี่ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยและเข้าแทรกแซงเพื่อช่วยควีนจากผู้ที่รังแกเขาจู่ๆก็มีครูมาถึงที่เกิดเหตุนะครับก็ทำให้เด็กนักเรียนเนี่ยต่างก็พาเดินหนีไปต่อมาควีนรู้สึกเขินอายเขาได้แจ้งให้กับลูซี่ว่าเขาไม่ต้องการความช่วยเหลือจากผู้หญิงคนใดเพื่อต่อสู้ในศึกของเขา อย่างไรก็ตามนะครับเธอก็บอกว่าถ้าควีนเนี่ยเป็นอัจฉริยะทางด้านฟิสิกส์จริงๆเธอจำเป็นต้องบอกเขาอะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆในที่สุดลูซี่ก็เปิดเผยกับควีนว่าเธอเนี่ยมาจากอนาคตซึ่งทำให้เขาตกตะลึงเป็นอย่างมาก ตอนแรกเขาค่อนข้างที่จะไม่เชื่อนะครับแต่เขากลับเชื่อเธอหลังจากที่เธอแสดงสมาร์ทโฟนให้เขาเห็นและวิธีการทำงานของมัน และในขณะนี้ลูซี่สังเกตเห็นว่าซัมเมอร์พี่สาวของเธอนะครับกำลังโต้เถียงกับเอมมี่เพื่อนสนิทของเธอที่อยู่ข้างนอก จากนั้นลูซี่ก็พาควีนไปที่โรงนาซึ่งมีเครื่องย้อนเวลาอยู่แล้วอยู่ที่นั่น แต่น่าเสียดายนะครับที่ทั้งคู่มาถึงที่นี่เนี่ยกลับไม่สามารถใช้งานได้ จากนั้นทั้งคู่จึงยกเครื่องนั้นใส่รถตู้ของควีนครับและก็นำมาที่โรงรถของเขา ในขณะที่กำลังตรวจสอบเครื่องจักรดังกล่าวนะครับ ทั้งคู่กลับสังเกตเห็นว่าเครื่องจักรดังกล่าวเนี่ยถูกพัฒนาโดยบริษัทโซเนอร์ซึ่งเป็นบริษัทพ่อของเธอนั่นเอง ทั้งคู่ได้พบกับกระป๋องเปล่านะครับ และคิดว่ากระป๋องเปล่านี้หรือเปล่าที่จะทำให้เครื่องจักรทำงานได้ ลูซี่ระบุว่าพวกเขาสามารถหากระป๋องเดียวกันแบบนี้ได้ เนื่องจากพ่อของเธอเนี่ยทำงานที่โรงงานโซเนอร์ ฉากก็ตัดกลับมาอีกที่หนึ่งนะครับ โดยเห็นว่าซัมเมอร์เข้าไปหาเอมมี่เพื่อนของเธอ และก็บอกว่าเธอต้องการคุยเรื่องอะไรบางอย่าง แต่ดูเหมือนเอมมี่ขอให้ซัมเมอร์เนี่ยปล่อยเธอไว้คนเดียวนะครับ เนื่องจากเธอได้ตัดสินใจแล้ว ในขณะเดียวกันนะครับลูซี่ก็ตระหนักว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 16 เมษายน ดังนั้นเธอจึงจะสามารถช่วยพี่สาวของเธอได้ เนื่องจากพี่สาวของเธอเนี่ยกำลังจะถูกฆ่าในวันที่ 18 เมษายน เธอถามควินว่าเธอควรจะเปลี่ยนแปลงอดีตหรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามนะครับควินอธิบายว่าสิ่งใดที่เธอทำเพื่อเปลี่ยนแปลงอดีต จะเปลี่ยนแปลงอนาคตอย่างถาวรไปด้วย และพอถึงตรงนั้นมันก็จะก่อให้เกิดความวุ่นวายมากมาย และไม่นานหลังจากนั้นนะครับ ทั้งคู่ก็มาถึงหน้าบ้านของซัมเมอร์ ซึ่งลูซี่เปิดเผยว่าเธอต้องการขโมยคีย์การ์ดของพ่อของเธอ พอถึงตรงนี้นะฮะควีนก็ตกใจเมื่อเขาตระหนักว่าลูซี่เนี่ยคือน้องสาวของซัมเมอร์ ควีนก็เตือนเธอนะครับว่าการโต้ตอบกับครอบครัวของเธอเนี่ยเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆ แต่ลูซี่ยืนกรานนะครับว่านั่นเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้พวกเขาเข้าไปในบริษัทโซเนอร์ได้ หลังจากนั้นนะครับทั้งคู่ก็ได้ไปพบกับซัมเมอร์และควีนก็ส่งการบ้านแคลคูลัสของเธอมาให้ ปรากฏว่าควีนทำการบ้านให้กับเธออยู่บ่อยครั้งนะครับ เพราะว่าซัมเมอร์เนี่ยแอบชอบควีนมากๆ ซัมเมอร์ยังถามเขาอีกนะครับว่าเขาสามารถช่วยเธอในเรื่องเคมีอีกได้ไหม แต่ควีนบอกว่าควีนยุ่งมากนะครับ และก็แนะนำให้เธอรู้จักกับลูซี่แทน โดยบอกว่าลูซี่เนี่ยเก่งวิทยาศาสตร์มากๆ ซัมเมอร์ที่ตื่นเต้นจึงพาลูซี่เข้าไปในบ้านนะครับ และก็แนะนำเธอให้รู้จักกับพ่อแม่ของเธอ ในขณะที่ทุกคนกำลังกินอาหารอยู่นะครับ ลูซี่ก็ชมอาหารว่าอร่อยมาก และก็ถามว่าพวกเขาทำอาหารแบบนี้บ่อยๆไหม แม่เผยว่าเธอทำอาหารกับซัมเมอร์ทุกวัน และก็เป็นเวลาโปรดของพวกเธอในแต่ละวันด้วย แต่สิ่งนี้ทำให้ลูซี่รู้สึกแย่นะครับ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยแม่ไม่เคยทำอาหารกับลูซี่เลย หลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ ทั้งสองสาวก็มาสนุกสนานกันต่อในห้องนะครับ และซัมเมอร์ก็ช่วยลูซี่เปลี่ยนเสื้อผ้าให้เข้ากับมาตรฐานแฟชั่นในปัจจุบัน หลังจากนั้นลูซี่ก็สังเกตเห็นรูปถ่ายของซัมเมอร์กับไบรอันและเวลนะครับ และก็ถามว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาเป็นเวลานานแล้วหรือไม่ ซัมเมอร์ตอบว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ และซัมเมอร์หวังว่าเธออยากจะให้ลูซี่ไปห้างสรรพสินค้ากับเธอตอนนี้ได้ เพื่อที่เธอจะได้แนะนำลูซี่ให้รู้จักกับพวกเขา ในขณะนี้ลูซี่จำได้ว่าวันนี้เป็นวันที่ไบรอันและเวลเนี่ยจะต้องตายในห้างสรรพสินค้านั่นเอง เมื่อนึกขึ้นมาได้นะครับก็เลยทำให้เธอรู้สึกกลัวมาก เธอถามซัมเมอร์ว่าห้างจะปิดกี่โมงซัมเมอร์ตอบว่าปิด3 ทุ่ม เมื่อรู้สึกว่าเวลาเหลือเพียงอีกแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นที่จะสามารถช่วยสองคนนั้นได้นะครับลูซี่จึงออกจากบ้านทันที เมื่อมาถึงห้างนะครับเหลือเวลาอีกเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นที่ห้างสรรพสินค้าเนี่ยจะปิดลูซี่มาถึงที่นั่นและก็ได้พบกับอีธานซึ่งชูนิ้วกลางใส่เธอด้วย ตัดกลับมาที่เวลกับไบรอันนะครับเวลกำลังลองชุดหลายชุดอยู่ ในขณะที่ไบรอันกำลังรอเธออยู่ข้างนอกห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า จากนั้นลูซี่ก็พบกับควินที่ทำงานในห้างสรรพสินค้านะครับ แล้วก็ถามเขาเกี่ยวกับเวลและไบรอัน ควินก็เลยบอกว่าได้ยินว่าพวกเขาคุยกันถึงเรื่องการไปชั้นที่ 3 เมื่อรู้แบบนี้นะครับลูซี่ก็รีบวิ่งไปที่ชั้น 3 ด้วยท่าทางตกใจ โดยที่ควินเนี่ยตามเธอไปติดๆ ตัดกลับมาทางด้านไบรอันนะครับ เราจะเห็นว่าไบรอันเนี่ยกำลังเล่นของเล่นอย่างน่าเบื่อ ทันทีที่ห้างสรรพสินค้าไฟปิดลงนะครับ เขาก็ทำซีดีหล่นบนพื้น และแล้วในขณะที่เขากำลังก้มไปหยิบซีดีนั้น ฆาตกรสวมหน้ากากก็ปรากฏตัวขึ้น แล้วก็หักซีดีเป็นสองซีก และเอาซีดีนั้นแทงไปที่คอของเขา ไม่กี่วินาทีต่อมาเวลก็ออกมาจากห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ แล้วรู้สึกหวาดกลัวเมื่อเห็นศพของไบรอัน ฆาตกรปรากฏตัวขึ้นและพยายามที่จะไล่ฆ่าเธอด้วยเช่นกัน แต่เวลก็พยายามอย่างดีที่สุดที่จะวิ่งหนี ในช่วงเวลาความเป็นความตายนี้นะครับ ลูซี่ก็โผล่ออกมาช่วยเธอไว้ทัน ทันทีนั้นทั้งสองคนก็วิ่งหนีไปได้ แต่ทันทีที่ทั้งคู่ขึ้นไปบนบันไดเลื่อนนะครับ เวลก็สะดุดและล้มลง ซึ่งทำให้ฆาตกรสามารถจับเธอไว้ได้นะครับ และก็เอาศีรษะของเธอกระแทกกับบันไดอย่างโหดร้าย ลูซี่กรีดร้องขอความช่วยเหลือนะครับ ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยรีบมาทันที แต่ฆาตกรก็สามารถเอาชนะรปภได้อย่างง่ายดายนะครับ จากนั้นมันก็รีบออกไปจากห้างสรรพสินค้าในที่สุด หลังจากเหตุการณ์นี้นะครับลูซี่และควีนก็มุ่งหน้าไปยังบ้านของเขา ซึ่งควีนให้เธอพักค้างคืนที่นั่น จากนั้นเธอเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยไม่น่ามาตายแบบนี้เลย ดังนั้นเธอจึงรู้สึกเหมือนกับว่าการย้อนเวลามาที่นี่ทำให้ทุกอย่างแย่ลง ควีนก็ถามว่าในอนาคตเนี่ยมีใครจับฆาตกรได้หรือไม่ ซึ่งลูซี่ตอบว่าไม่ได้ เธอจึงตัดสินใจว่าเธอจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับอดีตอีก และเธอจะกลับไปในปี 2024 ในเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับลูซี่ก็แอบเข้าไปในบ้านเพื่อหาคีย์การ์ดของพ่อ แต่โชคร้ายนะครับที่เธอถูกซัมเมอร์จับได้ และซัมเมอร์ก็อยากจะรู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้น เธอสับสนว่าทำไมเมื่อคืนนี้เนี่ยลูซี่จึงออกไปที่ห้างสรรพสินค้าอย่างกระทันหัน โดยเฉพาะหลังจากนั้นเพื่อนของเธอก็เสียชีวิต เมื่อไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะครับลูซี่จึงเปิดเผยในที่สุดว่าเธอเนี่ยเป็นน้องสาวของซัมเมอร์และมาจากอนาคตซัมเมอร์ก็บอกว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ไร้สาระมากๆลูซี่จึงแสดงจดหมายจากอีธานให้เธอเห็นนะครับพร้อมกับบอกว่าเธอพบจดหมายนี้ในพื้นอีก 21 ปีข้างหน้า แต่ซัมเมอร์บอกว่าเธอไม่เคยเห็นจดหมายฉบับนั้นมาก่อน แต่เรื่องนี้ทำให้ลูซี่หงุดหงิด เธอจึงตัดสินใจออกจากบ้านโดยไม่อธิบายเพิ่มเติม ต่อมาเมื่อเธอเดินทางมาถึงที่บ้านของควีนนะครับทั้งคู่ก็พยายามคิดหาวิธีเปิดใช้งานเครื่องย้อนเวลา ตัดกลับมาที่ซัมเมอร์นะครับเมื่อซัมเมอร์มาถึงที่โรงเรียนแล้วก็เปิดตู้เก็บของของเธอนะครับซึ่งเธอก็พบกับจดหมายฉบับหนึ่งทันทีเธอได้เปรียบเทียบกับจดหมายที่ลูซี่แสดงออกมาให้เธอเห็นนะครับและเธอก็ตกใจมากเพราะว่ามันเป็นอันเดียวกันเลยและจากนั้นเราก็จะเห็นอีธานในบริเวณแถวนั้นด้วยนะครับ ตัดกลับมาที่ควีนฮะในระหว่างนั้นเนี่ยลูซี่และควีนได้เรียนรู้ว่าต้องมีองค์ประกอบ2อย่างมาสัมผัสกันถึงจะก่อให้เกิดเอฟเฟกต์การเดินทางข้ามเวลาได้ อนุภาพ A เป็นลำแสงเลเซอร์ในขณะที่อนุภาพ B เป็นสิ่งที่เรียกว่าปฏิสสารในขณะที่วัตถุหรือสสารชนิดนี้เนี่ยก็ถูกใช้กับเครื่องย้อนเวลาไปแล้วในตอนที่ลูซี่เดินทางมาที่นี่ ซึ่งทั้งคู่จะต้องทำให้วัตถุ2ชิ้นนี้มา match กันอีกครั้งนะครับเครื่องย้อนเวลาเนี่ยถึงจะทำงานได้อีกครั้ง แต่ต่อมานะครับในขณะที่ทั้งคู่ยังคงทำงานอยู่จู่ๆซัมเมอร์ก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างไม่คาดคิดเธอแจ้งกับน้องสาวเธอทราบนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเธอเชื่อน้องสาวเธอแล้วและซัมเมอร์ก็ถามนะครับว่าอนาคตของเธอเนี่ยเป็นยังไงบ้างลูซี่ก็โกหกเธอนะครับว่ามีชีวิตที่ดีมีงานดีๆและก็มีสามีที่หล่อเหลาจากนั้นซัมเมอร์ก็ถามว่าพวกเขาจับฆาตกรได้ไหมแต่ลูซี่บอกว่าพวกเขาไม่เคยจับได้เลย ซัมเมอร์ที่กำลังตกใจอยู่นะครับจึงถามว่าใครจะเป็นคนตายรายต่อไปซึ่งลูซี่ตอบอย่างไม่เต็มใจนะครับว่าเป็นเอมมี่เมื่อได้ยินเช่นนี้นะครับซัมเมอร์เนี่ยก็ตื่นตระหนกเป็นอย่างมากและก็บอกให้พวกเขาต้องไปหยุดมันให้ได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามลูซี่โต้แย้งว่าพวกเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้เพราะว่าจะทำให้อนาคตเนี่ยทุกอย่างแย่ลง แต่เมื่อพี่สาวของเธอยืนกรานว่าจะต้องหยุดให้ได้ควีนซึ่งแอบชอบซัมเมอร์อยู่แล้วเนี่ยก็เห็นด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับทั้ง3คนเนี่ยก็ติดอาวุธและเดินทางไปที่พิพิธภัณฑ์ทางทะเลซึ่งเอมมี่เนี่ยทำงานพิเศษในตอนกลางคืนที่พิพิธภัณฑ์นั้น พวกเขาพยายามโทรหาเอมมี่หลายต่อหลายครั้งครับแต่เอมมี่เนี่ยใส่หูฟังฟังเพลงอยู่ก็เลยไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นเมื่อทั้ง3มาถึงพิพิธภัณฑ์นะครับแต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่พบเธอที่ไหนเลยดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจแยกทางกันหานะครับและต่อมาเราก็จะเห็นว่าฆาตกรเนี่ยได้มาถึงข้างนอกแล้วในเวลาต่อมาในขณะที่เอมมี่กำลังทำความสะอาดอยู่คนเดียวเราก็จะเห็นเงามืดๆของฆาตกรเนี่ยมายืนอยู่หลังเธอแล้ว และไม่กี่วินาทีต่อมานะครับซัมเมอร์ก็ไปสังเกตเห็นการปรากฏตัวของฆาตกร เธอจึงรีบไปโผล่ที่หน้าต่างนะครับแล้วก็ทำท่าให้เอมมี่เนี่ยระวังตัวเพราะว่าเธอเนี่ยอยู่ด้านนอกนะครับเธอไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยเอมมี่ด้านในได้เหตุการณ์นี้ทำให้เอมมี่เนี่ยต้องวิ่งหนีไปเปิดประตูทันทีนะครับแล้วก็ไปหาซัมเมอร์จนได้จากนั้นทั้งสองคนก็เห็นว่าฆาตกรคนนั้นเนี่ยกำลังพังประตูเข้ามา ในขณะเดียวกันครับควีนและลูซี่ก็ได้ยินเสียงความวุ่นวายนั้นทันทีทั้งคู่จึงรีบไปที่เกิดเหตุ และหลังจากที่ทั้งคู่มาสมทบนะครับก็กลายเป็น4-1ซึ่งทำให้ฆาตกรไม่สามารถที่จะทำอะไรพวกเขาได้ฆาตกรก็ได้หนีไปนะครับ ทั้ง4คนก็สามารถปลอดภัยและกลับมาบ้านได้นะครับ ฉากก็ตัดกลับมาที่บ้านครับในขณะที่2พี่น้องเนี่ยกำลังคุยกันซึ่งซัมเมอร์ก็บอกว่าจดหมายที่ลงท้ายด้วยชื่อว่าอีเนี่ยไม่ได้มาจากอีธานแต่มาจากเอมมี่จากนั้นซัมเมอร์ก็เปิดใจนะครับว่าเธอและเอมมี่ที่จริงทั้งสองคนเป็นมากกว่าเพื่อน และเอมมี่บอกว่าจะเปิดเผยเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่ให้กับพ่อแม่รับรู้ด้วยแต่วินาทีสุดท้ายนะครับซัมเมอร์กลับถอนตัวไปจากเรื่องนี้ซึ่งทำให้เอมมี่เสียใจมากๆฉากก็ตัดกลับมาในเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับลูซี่ได้ไปพบกับพ่อแม่ของเธอ และก็ถามพวกเขาอย่างเป็นทางการนะครับว่าพวกเขาเคยคิดที่จะมีลูกอีกคนหรือไม่แต่ทั้งคู่กลับหัวเราะออกมานะครับแล้วก็แบ่งปันว่าพวกเขาตัดสินใจที่จะไม่มีลูกอีกแล้วเพราะซัมเมอร์ก็เพียงพอสำหรับพวกเขาแล้ว การตอบสนองของพ่อแม่เนี่ยทำให้ลูซี่รู้สึกแย่มากนะครับและเธอก็ตระหนักว่าถ้าหากพี่สาวของเธอรอดชีวิตไปได้แล้วก็เธอก็คงไม่ได้เกิดมาแน่ๆในที่สุดเธอก็ขโมยคีย์การ์ดของพ่อและก็ออกจากบ้านไปนะครับ ต่อมาลูซี่ก็ได้ไปพบกับพี่สาวของเธอนะครับและในที่สุดลูซี่ก็เปิดเผยถึงการตายของเธอให้กับเธอฟัง แต่ลูซี่ยังอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าถ้าหากเธอยังมีชีวิตอยู่เนี่ยลูซี่อาจจะไม่มีชีวิตในอนาคตแต่ตอนนี้ลูซี่ตัดสินใจที่จะช่วยเธอนะครับลูซี่อยากจะให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกนาน ลูซี่ได้เปิดเผยนะครับว่าเธอต้องทุกข์ทรมานมากแค่ไหนเมื่อครั้งยังเป็นเด็กเธอรู้สึกว่าอยากจะเป็นตัวแทนของพี่สาวเสมอและเมื่อได้ยินเช่นนี้นะครับซัมเมอร์รู้สึกแย่มากๆตระหนักดีว่าการตายของเธอเนี่ยส่งผลกระทบต่อครอบครัวของเธอมากแค่ไหน จากนั้นลูซี่ก็บอกกับพี่สาวว่าตอนนี้เนี่ยเธอมีแผนแล้วและก็ขอให้พี่สาวไว้วางใจในตัวเธอ ในตอนเย็นของวันนั้นนะครับลูซี่ตัดสินใจแอบเข้าไปในสถานที่ของบริษัทโซเนอร์และควินก็ไปกับเธอด้วย ในขณะเดียวกันซัมเมอร์ก็ไปที่งานปาร์ตี้ที่โรงนานั้นนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่โจรคนนั้นทำร้ายเธอที่นี่ หลังจากใช้เวลาอยู่ที่งานปาร์ตี้สักพักหนึ่งนะครับเธอก็ได้เดินออกไปข้างนอกขณะนั้นเองนะครับเธอก็ไปพบกับฆาตกรสวมหน้ากากคนนั้นและทันทีนั้นมันก็ได้ไล่ล่าเธอ ในระหว่างนั้นควินและลูซี่ก็แอบเข้าไปในโรงงานของบริษัทได้นะครับโดยใช้คีย์การ์ดของพ่อ แต่ทั้งคู่กลับต้องตกตะลึงนะครับเมื่อพบว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้เสียชีวิตแล้ว และนอกจากนี้นะครับกระป๋องหนึ่งที่บรรจุ antimatter ก็ได้หายไปด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่ทั้งคู่ต้องการ นั่นก็หมายความว่าฆาตกรมาที่นี่ก่อนหน้าทั้งคู่นั่นเอง และทั้งคู่ก็สรุปได้ทันทีนะครับว่าฆาตกรเนี่ยน่าจะมาจากอนาคตเหมือนกันและเผลอๆฆาตกรคนนี้อาจจะเป็นคนที่ร่วมพัฒนาเครื่องย้อนเวลานี้ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะฮะทั้งคู่เนี่ยก็ไปหยิบกระป๋องที่เหลือแล้วก็ออกไปอย่างรวดเร็ว ตัดกลับมาที่อื่นนะครับซัมเมอร์เนี่ยอยู่ในโรงเก็บของและฆาตกรก็กำลังจะฆ่าเธอ ซึ่งซัมเมอร์ก็หมดหนทางหนีแล้วนะครับ แต่ก่อนที่ฆาตกรจะฆ่าเธอเนี่ยทันทีนั้นก็มีรถคันหนึ่งขับพุ่งเข้ามาที่ประตูแล้วก็ชนฆาตกรคนนี้อย่างจัง ลูซี่และควีนปรากฏตัวอยู่ในรถนะครับ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยรู้ว่าเรื่องราวนี้จะเกิดขึ้น และทั้งคู่ขับรถกลับมาที่นี่ทันเวลาพอดี จากนั้นลูซี่ก็รีบพาซัมเมอร์เข้าไปในรถนะครับ ก่อนที่ตัวเองจะเข้าไปในรถตามไปด้วย แต่ในขณะที่พวกเขากำลังเตรียมตัวออกไปนะครับ พวกเขากลับสังเกตเห็นว่าฆาตกรเนี่ยกำลังลุกขึ้น ในเหตุการณ์ที่พลิกผันอย่างน่าตกตะลึงนี้นะครับ ฆาตกรคนนี้ก็ได้ถอดหน้ากากออก แล้วก็เผยตัวตนที่แท้จริงของเขานะครับว่าเป็นควีนนั่นเอง ซึ่งอยู่ในร่างที่แก่กว่า ซึ่งมาจากอนาคต วัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ได้ถอยรถกลับไปทันทีไปที่โรงรถของควีนซึ่งเป็นที่ตั้งของเครื่องย้อนเวลาอยู่ที่นั่น แต่อย่างไรก็ตามนะครับควีนก็กังวลว่าควีนคนแก่คนนั้นเนี่ยอาจจะรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน เนื่องจากว่าที่นี่เนี่ยก็เป็นห้องทดลองของควีนในอนาคตด้วยเช่นกัน แต่ก่อนที่จะเข้าไปในโรงรถนะครับควีนก็บอกกับลูซี่ว่าเขาสัญญาว่าเขาจะไม่กลายเป็นควีนที่โหดร้ายตัวนั้นแน่ๆ และลูซี่ก็รับรองกับเขานะครับว่าลูซี่ไว้ใจเขา พวกเขาเข้ามาข้างในนะครับ และลูซี่พยายามเปิดใช้งานเครื่องย้อนเวลาด้วย antimatter ที่เธอติดตัวไป อย่างไรก็ตามนะครับฆาตกรควีนคนแก่คนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้น และพังประตูเข้ามา ควีนได้เปิดเผยอย่างกระทันหันนะครับว่าชีวิตของเขาเนี่ยพังทลายลงอย่างไร หลังจากที่พวกวัยรุ่นนั้นโยนเขาลงไปในแม่น้ำและซัมเมอร์ก็เป็นหนึ่งในคนที่หัวเราะเยาะเขาด้วย ปรากฏว่าเด็กเนิร์ดนอกคอกคนนี้เนี่ยเติบโตมาพร้อมกับความเกลียดชังต่อคนที่รังแกเขาในโรงเรียนมัธยมนะครับ ซึ่งกลุ่มของหนุ่มสาวเนี่ยบอกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้น เพราะว่าลูซี่มาช่วยทัน แต่คนโรคจิตคนนั้นยืนกรานนะครับว่าตามไทม์ไลน์ของเขาเนี่ยมันได้เกิดขึ้นไปแล้ว และเขาก็เผยว่าเมื่อเขาโตเป็นผู้ใหญ่เขาก็สามารถที่จะสร้างเครื่องย้อนเวลากลับไปได้ ซัมเมอร์ก็พยายามไล่ฆ่าเพื่อนของเขานะครับ หลังจากนั้นเขาก็หายตัวไปตลอดกาล ในขณะนี้เครื่องย้อนเวลาก็ชาร์จเต็มที่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยควีนตัวน้อยจึงพาซัมเมอร์ออกไปข้างนอก ข้างในนั้นเหลือเพียงแค่ลูซี่กับควีนคนแก่คนนั้นนะครับ หลังจากนั้นลูซี่กับควีนที่อยู่ข้างในเนี่ยก็ถูกย้อนเวลาไปยังอนาคตที่ไหนสักแห่งหนึ่ง หลังจากที่ลงจอดแล้วนะครับ ทั้งสองคนก็ได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด ควีนคนนั้นก็ได้เอามีดพุ่งเข้ามาหาเธอ แต่ทันทีนั้นมีดของควีนก็ได้ไปเสียบที่เครื่องชาร์จไฟฟ้ารถยนต์ครับที่ลูซี่ถืออยู่ในมือ และไฟฟ้าก็ได้ช็อตเขาอย่างแรง เมื่อชายคนนั้นล้มลงไปกับพื้นนะครับ ลูซี่ก็ไปสังเกตเห็นว่าเครื่องย้อนเวลาเนี่ยได้ถูกปิดไปแล้ว แต่จากนั้นเธอก็ไปสังเกตเห็นว่ามีกระป๋องที่เต็มไปด้วย antimatter ที่อยู่ในกระเป๋าของควีนนะครับ ในขณะที่เธอเอื้อมมือไปหยิบนะฮะ แต่ควีนเนี่ยก็ตื่นขึ้นทันที ก็เลยทำให้เธอไปคว้ามีดมาแทนนะครับ และแทงเข้าไปที่หน้าอกของเขาจนเสียชีวิต ในฉากสุดท้ายนะครับ เราหวนกลับมาคิดถึงอดีตเมื่อปี 2003 ที่นั่นเนี่ยซัมเมอร์กับควีนตัวน้อยก็ได้คุยกันฮะว่าทั้งคู่เนี่ยจะคิดถึงลูซี่ แต่ไม่กี่วินาทีต่อมานะครับลูซี่ก็ปรากฏตัวอยู่ข้างหลังของทั้งคู่ เนื่องจากนั้นเธอยังแจ้งให้ทราบด้วยนะครับว่าเธอเนี่ยได้กลับไปในปีพ.ศ.
2024 แต่พ่อแม่ของเธอเนี่ยจำเธอไม่ได้ ลูซี่เปิดเผยนะครับว่าเธอตัดสินใจที่จะอยู่ในปี 2003 และ ซึ่งที่นี่เนี่ยเธอมีพ่อแม่ปกติทั่วไปที่เธอต้องการมาโดยตลอด ต่างจากพ่อแม่ปี 2024 นะครับ พร้อมด้วยพี่สาวของเธอที่เปรียบเสมือนกับว่าเป็นเพื่อนใหม่ที่ดีที่สุดของเธอด้วย จากนั้นภาพยนตร์ก็จบลงด้วยตอนที่ลูซี่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับพ่อแม่และพี่สาวของเธอนะครับ และหนังก็ได้จบลงเพียงแค่นี้นะครับ เพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงบ้างสามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ